คุณผู้ชมครับอุดรธานีให้ดูที่ชัยวานหน่อยนะครับอันนี้ตำรวจมีการนำกำลังไปจับกลุ่มแก๊งเงินกู้ ไม่ได้เหมือนข่าวทั่วๆไปนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เล่นกันหนักเล่นกันแรง เขาบอกว่าทวงเงินเนี่ยสองแสนลูกหนี้ยืมไปตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
โอ้โฮ
กี่ปีอ่ะนี่หกเจ็ดแล้วอ่ะ
โอ้ ๆ หก ปี
ยืมแล้วไม่คืน
ค่ะ
ทวงแล้วไม่จ่าย เลยไปอุ้มพี่สาวลูกหนี้หนีเลยเรียกค่าไถ่เลย อ่าเรียกค่าไถ่เลยนะฮะแล้วไปซ้อมเขาซะพี่สาวลูกหนี้เนี่ยเขาบอกเลือดคั่งในสมองเลยนะครับล่าสุดตำรวจบุกไปเอาตัวมาได้เลยฮะจับหมดครับ
อ๋อ
เอาผมลุกแน่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีปืนไหม มีครับ มีปืนไหม มีครับ ไม่มีครับ เซฟปืนเขาเซฟไหม
นี่จับแล้วครับคุณผู้ชมมานี่บุกไปจับเลยนะฮะแก๊งเงินกู้แก๊งนี้มีสี่คนด้วยกันนี่ผู้กำกับสภ.ชัยวานนะฮะแล้วก็ตำรวจสืบภูธรภาคสี่เนี่ยนำกำลังไปจับกุมตัวมาแก๊งเงินกู้สี่คนนี้มีนายบรรพตอายุสี่สิบปีเขาเรียกกันในพื้นที่คือเสี่ยโกย นี่คือคนที่เป็นตัวการวางแผนเรียกค่าไถ่แล้วก็มีนางนางสาวจิระปรียานะฮะหรือว่าน้องหนึ่งเขาบอกว่าเป็นลูกสาวเสี่ยโกยนะฮะอยู่ในขบวนการนี้ด้วยมีนายฤทธิชัยมีนายพเยาก็น่าจะเป็นบรรดาลูกน้องในแก๊งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ตำรวจไปจับแล้วก็บุกไปช่วยพี่สาวของลูกหนี้ คนนี้ผู้เสียหายท่านนี้ชื่อคุณติ๋ม
ค่ะ อือฮึ
ติ๋มเนี่ยถูกจับตัวไปนะฮะแล้วเอาตัวไปไว้ที่ห้างนาในป่าใกล้กับวัดสายบาทนะวัดนะเอาขออภัยวัดถ้ำสายบาทในตำบลหนองกุงทับม้าอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับตอนตำรวจไปจับไอ้แก๊งนี้แล้วไปช่วยคุณติ๋มออกมาได้เนี่ยคุณติ๋มอาการสาหัสนะฮะหน้าฟกช้ำแล้วก็มีอาการเลือดคั่งในสมองต้องรีบนำตัวคุณติ๋มท่านนี้เนี่ยส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลกุมภาวาปีเลย
ค่ะ
นี่นะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะเบื้องต้นจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่คนน่ะได้การแบบนี้นะฮะสี่กันยายนที่ผ่านมาไปทวงหนี้จากลูกหนี้ก็คือชบาทิพย์ชบาทิพย์เนี่ยเป็นน้องสาวของติ๋มที่โดนจับตัวไปนี่นะฮะไปทวงมาแล้วปรากฏว่าชบาทิพย์ไม่จ่ายแต่ยืม
ค่ะ
สองแสน ไปเนี่ยตั้งแต่ปีหกหนึ่ง ทีนี้เขาก็เลยไปทวงกับติ๋มแทนพี่สาวลูกหนี้ฮะบอกให้หาเงินมาใช้นะภายในเจ็ดวัน
ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงเจ็ดวันปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะแก๊งนี้จับตัวติ๋มไปเรียกค่าไถ่เลยแล้วก็เอาซ้อมทำร้ายเขาด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมครับ ตัวของลูกสาวเสี่ยโกยเนี่ยหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าติ๋มที่โดนลักพาตัวไปเนี่ยจะไม่ใช่ลูกหนี้ตัวจริงแต่ทางเราก็แค้นเพราะว่าวันที่ไปทวงหนี้เนี่ย ติ๋มที่เป็นพี่สาวลูกหนี้พูดจาไม่ดีใส่พวกเรา
ค่ะ
ด่าพ่อล่อแม่อ่าด่ายันบุปการีก็เลยบันดาลโทสะอุ้มเลยแล้วเอาไปซ้อมเรียกค่าไถ่แทนนะครับคุณผู้ชมครับส่วนบาดแผลของติ๋มที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นฝีมือของลูกสาวนะฮะก็คือคนที่ชื่อหนึ่งคนนี้ไม่ใช่เสียโกยนะฮะเออนี่นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะจับแล้วสี่คนในขณะเดียวกันหลังจากเหตุการณ์นี้มันคลี่คลายไปเนี่ยตัวของอ่ะคุณแม่บ้างคุณแม่ของติ๋มซึ่งก็คือคุณแม่ของชบาทิพย์ลูกหนี้ด้วยนะแม่เดียวกันป้าแดงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกวันเกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยแม่กำลังถวายเพลพระอยู่ที่วัดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วติ๋มลูกสาวคนโตเนี่ยก็ถูกจับเรียกค่าไถ่ตอนนั้นแม่เนี่ยเกือบจะเป็นลมตายต่อหน้าพระในวัดซะแล้ว
อือฮึ
ตกใจเคยดูแต่ในข่าวไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวตัวเองสงสารลูกสาวมากเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอ้เงินกู้สองแสนก้อนนี้เลยแต่ดัน
ถามนี่น้ำไผ่ สาสิธรนี่คือ
เป็นเหยื่อฮะในการถูกจับ
ชื่อติ๋มหรือ
เรียกค่าไถ่แล้วโดนซ้อมด้วยฟังแม่นิดหนึ่งครับ
คนที่อยู่ตุรกี
ตุรกีลูกสาวหล่า
ชื่อว่าอะไรคือคน
คือนาง
ตอนนี้อาการลูกลูกสาวเป็นยังไงเนี่ย
เป็นหนักอยู่จ้ะเป็นหนัก
อืม
เอ็กซเรย์หัวตูเนี้ยอยู่ตามตามหัวหน้าเพิ่นสอนให้ฟังเป็นหนักอยู่
แบบนี้จะให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุดบ่
ปวดหัว ก็แล้วแต่ฮอดแล้วแต่ฮอดหน้าเพิ่นสิเฮ็ดแม่ก็
แต่ อืมแล้วแต่กฎหมายเนาะแม่นบ่อ๋อ
กฎหมายเพิ่นไปจ้า
แต่อย่างน้อยๆก็จับได้แล้วนะครับส่วนรายละเอียดเรื่องหนี้เนี่ยให้สามีของชบาทิพย์เล่าให้ฟังแล้วกันคุณพิชิตนะฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หกหนึ่งตัวเองกับเมียก็คือชบาทิพย์ ไปกู้มาสองแสนกับเสียโกยนะฮะกู้นอกระบบเพื่อจะเอาเงินก้อนนี้
ค่ะ
ไปใช้หนี้ธกสซึ่งก็บอกตอนแรกเจ้าหนี้ก็คือทางฝั่งเสียโกยเนี่ยไม่คิดดอกเบี้ยเขาแต่ภายหลังเนี่ยเจ้าหนี้ถูกจับเรื่องคดียาเสพติดเสียโกย
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยเหมือนพยายามมาทวงเงินแทนอะไรประมาณอย่างนี้มันเป็นแบบขบวนการเงินเงินกู้นะฮะมันมีหลายคนมีมีหลายคนอยู่ในขบวนการทีนี้ก็บอกว่า
ค่ะ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถหาเงินไปจ่ายให้กับทางฝั่งของเสียโกยได้นั่นแหละมันก็เลยบานปลายจนถึงขั้นตัวของติ๋มพี่สาวของเมียเนี่ย
ค่ะ อืม
เลยโดนจับไปแทนนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้จับกุมได้เป็นที่เรียบร้อยสี่รายเดี๋ยวตำรวจจะสอบปากคำอีกทีแล้วขยายผลด้วยนะครับเขาบอกว่ามีตัวตัวการที่เป็นเจ้าของเงินที่อยู่เหนือเสียโกยไปอีกนะ
ค่ะ อื้อฮือ อ้อเพราะเสี่ยโกยเหมือนเป็นนายหน้าเฉย
เออมันซับซ้อน
ๆเออ
ประมาณนั้น